ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมเชฟหนวดไทยบ้านเลี้ยงวัวครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง การไปถ่ายทำคลิป ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ลำบากครับ มันเป็นช่วงโควิดครับ ของเขตทางภาคเหนือก็มันเป็นพื้นที่สีแดงครับ ก็ ไปไหนมาไหนก็ลำบากครับ ช่วงนี้ตลาดวัว โซน แถวบ้านผมนะครับ มันก็ ไม่ได้เปิดครับ ก็คือ เขาไม่เปิด ผมก็ไปถ่ายทำคลิปไม่ได้ครับ ก็คือถ้าหลังจากช่วงนี้ไปก็ ถ้าโควิดมันซาลงหรือว่ามันเบาลงแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายทำคลิปเหมือนเดิมครับผมปกติ ปกติทุกวันพฤหัสก็ ผมก็จะลงคลิปของตลาดวัวนะครับ บางที ผมอาจจะถ่ายทำได้ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่ครับ เพิ่งทำได้ ประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆครับ ก็ พูดเป็นคนพูดไม่เก่งครับ แต่ก็พยายามพยายามจะพูด พยายามจะปรับปรุงตัวเองครับ ก็มีนานา เอฟ ซี คอมเมนต์มาอะไรมา คือผมก็พยายามจะปรับปรุงครับ ก็คือทุกๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาก็คือดีหมดทุกคนครับ ก็คือคอมเมนต์ได้ติได้ ครับผม เพราะว่าผมจะได้มาปรับปรุงตัวผมเอง แล้วก็จะได้ปรับปรุงคลิปของผมเอง เพราะว่า ผมทำมาตอนนี้หนึ่งเดือนกว่าๆก็มีนานา เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรทุกท่านก็คือเข้ามาติดตาม ประมาณหกร้อยสามสิบคนครับ ก็ต้องขอบคุณมากครับ ก็คือหกร้อยสามสิบคนเนี้ยเขาเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากครับ คือ เป็นกำลังใจเพื่อที่จะให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ครับ มัน ก็อย่างว่าแล้วเนาะ ช่วงนี้มันเป็นโควิดอะครับ ก็คือ รอกันหน่อยนะครับ ก็คือไม่ได้ไม่ได้หนีหายไปไหนครับ ก็ยังทำคลิปลง ช่องเรื่อยๆครับ ก็คือ ช่วงนี้ก็ บางทีก็อาจจะเป็นเอ่อ โควิดมันเยอะก็จะเป็นคอนเทนต์ แนวเชฟหนวดทำกับข้าวอะไรประมาณนี้ครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่าบางทีผมก็ อยากไปถ่ายทำคลิปวัวเหมือนกันครับ แต่คือ ต้องรอผ่านช่วงนี้ไปก่อนเนาะ ถ้าอาจจะมีช่วงคลิปทำกับข้าวหรือ ทำอาหาร ก็อาจจะมีนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็ฝากรับชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็คือ ขอบคุณ หกร้อยสามสิบเอ็ดคนครับที่เข้ามากดติดตามครับผม ผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาติดตามเยอะขนาดนี้ เพราะว่าผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า จะมีคนมาเข้ารับชมมากดติดตามผม ก็ผมดีใจนะครับ ดีใจดีใจมากที่มีคนเข้ามาติดตามมารับชม แล้วก็ ในเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆมีคนติดตามเท่านี้ผมก็ดีใจครับ ดีใจมากๆ ก็คือ มีน้าท่านหนึ่งที่คอมคอมเมนต์มาแล้ว หลังจากนั้นก็คือคนก็เริ่มมาติดตามเยอะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันละ ห้าคนสิบคน แต่ก็รู้สึกดีครับ ถ้ายอดการติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากเลย คือช่วงนี้นี่ก็ดีดีดีตรงที่มีกำลังใจดีๆ จากพี่ๆนะนะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ผมเชฟหนวดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ ผมก็จะพยายามเป็นสื่อกลางให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ครับ ขอบคุณครับ